คำถามยอดฮิต ตลาดเต็มหรือยังสำหรับการทำสมุดระบายสีส่ง Amazon KDP สวัสดีค่ะ พี่หมีนะคะ พี่หมีทำ Amazon KDP เป็นอาชีพหลักมา หก จะเกือบ เจ็ด ปีแล้วค่ะ และตอนนี้พี่หมีเปิดคอร์สสอนทำสมุดระบายสีด้วยค่ะ นักเรียนในคอร์สขายกันได้ขายกันดี หลายคนก็ตีไข่แตกตั้งแต่เล่มแรกเลยก็มีนะคะสำหรับคลิปนี้พี่หมีก็จะมาตอบคำถามของหลาย ๆ คนเนาะที่ถามพี่หมีเข้ามาหลังไมค์อะว่าเออทำสมุดระบายสีตอนนี้ตลาดมันเต็มหรือยังคะ คนทำสมุดระบายสีกันเยอะแยะเลย คอร์สสอนก็เยอะแยะเลยเหมือนกันนะคะ แล้วเราเข้ามาที่หลังเนี่ยมันจะทันไหมอ่ะ คนคงทำกันล้นตลาดแล้วมั้งอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวพี่หมีจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันเนาะในวันนี้ค่ะ จริงๆข้อสงสัยเนี่ยก็ก็ถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าคนที่มองอยู่ข้างนอกอะเนาะไม่ได้เข้ามาในตลาดนี้อย่างจริงจังอะแล้วก็ยังไม่รู้จัก Amazon KDP ดีพอน่ะก็อาจจะมีข้อสงสัยนี้แหละ ตอนพี่หมีเข้ามาทำใหม่ๆอ่ะพี่หมีก็มีสะกิดใจเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะคะ แต่เผอิญว่าเวลาเราทำสมุดเนี่ยเราไม่ได้ทำตามกระแสตลาดอะเราทำตามเอ่อ keyword ที่แทรกตลาดได้อะเพราะฉะนั้นข้อกังวลใจเรื่องนี้ก็เลยหมดไปค่ะ พี่หมีจะมาชี้ให้เห็นชัดๆกันเนอะว่าตลาดอะเต็มแล้วหรือยังนะคะอ่าถ้าสมมติว่าเรามองตัวเราเองอะถ้าเราเป็นลูกค้าเนี่ยมองในแง่ลูกค้านะคะเออลูกค้าเนี่ยก็ต้องการของใหม่เสมอแล้วเนาะสมมุติว่าเขาระบายสีรูปใต้น้ำเงี้ยนะคะช่วยเขาคลายเครียดดีเนาะอ่ะเขาก็อาจอยากจะไประบายอย่างอื่นบ้างเงี้ยอันนั้นก็เป็นโอกาสของคนใหม่นะคะด้วยคำที่เขา search เข้ามาใหม่เนี่ยแหละนั่นแหละกุญแจนะคะภาษาอังกฤษก็ถึงเรียกว่า key <laughs> ใช่เลย แล้วอีกอย่างคืองานแต่ละช่วงเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเทรนด์แต่ละปีอ่ะก็ไม่เหมือนกันนะคะอย่างเทรนด์ของภาพจาก Midjourney หรือว่า เอ ไอ Gen อ่ะเมื่อสักปีสองปีที่แล้วนี่แบบโอ้โห เป็นอะไรที่แบบฮิตกันมากอ่ะใครๆก็ต้องทำแหละ เอ ไอ Gen น่ะแต่ถ้าสมมติว่าณวันนี้ไป research ดีๆอ่ะจะเห็นว่าสมุดที่ทำด้วย เอ ไอ Generate อ่ะน้อยลงมากเลยนะคะที่จะมาอยู่อันดับดีๆอ่ะลองลองเข้าไป research ดูก็จะเห็นนะคะแล้วก็บางงานอย่างงาน Grayscale เมื่อก่อนเนี่ยพี่หมีก็ทำนะคะงาน Grayscale อ่ะตอนนี้ก็หายไปเลยอ่ะเรียกว่า ranking ไม่ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนเลยนะคะอย่างเงี้ยงานแต่ละเทรนด์แต่ละช่วงอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนไปบางเทรนด์เนี่ยอาจจะอยู่ได้ปีนึงสองปีอะไรเงี้ยแล้วแต่ความนิยมนะคะเพราะฉะนั้นการที่มีเทรนด์ใหม่เกิดขึ้นมาเนี่ยแหละเป็นโอกาสของคนใหม่ละค่ะก็อีกอันนึงนะคะที่ทำให้เราอ่ะซึ่งเป็นรายใหม่อ่ะมีโอกาสที่จะแทรกแทรกเข้าไปในตลาดได้ง่ายๆนะก็คือว่าอย่างอย่างถ้าเราทำสมุดเด็กเนี้ยเราก็ต้องรู้อย่างหนึ่งนะว่าสมุดเด็กอ่ะเด็กเขาก็โตขึ้น <laughs> อย่างตอนนี้เขาอยู่เอ่อเขาเป็น preschool นะเขาเป็น toddler นะเป็นวัยกำลังคลานเนี้ยถ้าเราทำสมุดให้เขาสำหรับเด็กที่เป็น toddler หรือว่า หนึ่งถึงสาม ขวบเนี้ยอีกปีสองปีเขาก็ต้องขยับเป็นอนุบาลแล้วว่าเป็นสี่ขวบห้าขวบใช่ไหมคะพออีกสักหน่อยก็เป็นแปดขวบแล้วอะเนี่ยก็เป็นช่วงอายุที่เราทำสมุดใหม่เข้าไปได้อีกนะคะแล้วเขาขยับเป็นวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่แม้กระทั่งผู้ใหญ่เองก็ตามนะคะอย่างสมุดระบายสีสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็เติบโตนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็อะไรอะสายตาเริ่มไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำแบบมาเสิร์ฟเขาสำหรับคนที่สายตาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งของคนใหม่นะคะ ที่จะเข้าไปแทรกแทรกแทรกอ่ะในตลาดได้ อีกอันนึงนะคะ ที่ว่าทำไมตลาดถึงยังไม่เต็ม เพราะว่า keyword ใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอค่ะ keyword ใหม่เนี่ยมาจากไหนก็มาจากลูกค้าที่ search นั่นแหละ บางทีเขาก็ search หาอะไรอะ search หาหมาหาแมว cat dog อะไรเงี้ยมันก็แบบเป็น normal เนอะหลังๆเนี่ยลูกค้าก็เริ่ม search อะไรที่แปลกๆเยอะขึ้นน่ะ ถ้าสมมติว่าเราเจอนะคำพวกเนี้ยนั่นแหละ ถือว่าเป็น key ทองของเราเลยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตลาดยังไม่มีเต็มอันนี้พี่หมีพูดตามความรู้สึกตามประสบการณ์แล้วก็ตามวิถีที่พี่หมีได้คลุกคลีอยู่กับ เค ดี พี มา หกเจ็ด ปีเนี่ยนะคะ พี่หมีก็ตอบได้ ซึ่งมันเอาอะไรวัดไม่ได้เนาะอย่างว่าน่ะ แต่พี่หมีเนาะต้องวัดได้อะเออเดี๋ยวพี่หมีจะพาไปดูจริง ๆ เลยดีกว่าว่าตลาดเต็มแล้วหรือยังด้วย สิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าตลาดเต็มแล้วเล่มใหม่ย่อมขายไม่ได้จริงไหมคะ ถ้าตลาดยังไม่เต็มเล่มใหม่อะต้องมีโอกาสขายดีอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ทีนี้มาดูของจริงกันเลยดีกว่านะคะว่าตลาดเต็มแล้วหรือยัง เพราะว่าถ้าตลาดเต็มแล้วเนี่ยคนที่เข้าไปใหม่ๆเนี่ยจะขายไม่ได้ถูกไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนเข้าใหม่เนี่ยจะขายได้ไหม อันนี้พี่หมีอยู่หน้า amazon dot com นะคะ เดี๋ยวเราไปหาสมุดเล่มใหม่ๆกันดีกว่าค่ะ โดยเฉพาะสมุดระบายสีเนาะ เดี๋ยวพี่หมี search คำใหญ่อย่างคำว่า coloring book เลยนะคะ แล้วดูซิว่าเป็นยังไง อ่า มีเล่มใหม่เข้ามาไหม อ่า อันนี้คู่แข่งเพียบเลยนะคะ ทุก coloring book มารวมอยู่ที่นี่หมด อ่า แต่พี่หมีไม่ดูอย่างนี้หรอก ดูยากไปเนาะ เดี๋ยวจะไปดูว่าเล่มใหม่อ่ะที่เข้ามาภายใน สามสิบ วันเนี่ยเขาเยอะกันไหมนะคะ เยอะกันไม่เท่าไหร่ดูว่าเขาขายกันได้ไหมดีกว่า สามสิบ วัน เอาคลิกเลย สามสิบ วันที่ผ่านมา อ่า มาแล้วนะคะ สมุดที่เพิ่งจะอัพไปนะคะ ไม่เกิน สามสิบ วัน อ่า publish เนี่ยก็คือทำลงไปเมื่อเดือนสิงหาคมนะคะ เมื่อเดือนสิงหาคมของปีนี้เลยเนี่ย แล้วดู ranking เขาเห็นไหม เก้าสิบเก้า อ่า อันนี้เล่มใหม่กิ๊กเลยนะคะเนี่ย แถมไม่ใช่คนดังด้วย อันเนี้ยเป็นเล่มของ author ตัวน้อยๆอย่างเรานี่แหละ ไม่ใช่บริษัทดังแบบโคโค่วายโยนะคะ อันนี้บริษัทดัง อันนี้เป็นคนตัวเล็กๆอย่างเรานี่แหละค่ะ เขาเพิ่งอัพไปเมื่อวันที่หนึ่ง September เอง เห็นไหมคะ แล้วขายได้เห็นไหมคะ ดู ranking เขาสิ ranking เขา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เดี๋ยวพี่หมีจะพาไปดูนะว่า ranking หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย รายได้เท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ ให้ดูสักเล่ม นี่ มาละเว็บนี้ หนึ่งห้าสี่สี่ นะคะ paperback ค่ะ เห็นด้านขวาไหมคะ เนี่ยค่ะ book per day ก็คือว่าเขาขายได้อะวันละ สี่สิบแปด เล่มอะค่ะ วันละ สี่สิบแปด เล่มนะแล้ว สี่สิบแปด เล่มเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะมาดูกันอ่ะเครื่องคิดเลขมาเลยค่ะอ่ะสี่สิบแปด นะคะ แต่ละเล่มเนี่ยค่า royalty ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เหรียญนะคะ ให้เราเอากำไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พี่หมีตีเลขกลมๆก็ไปเป็น ห้าสิบ บาทนะ สี่สิบแปด เล่มคูณ ห้าสิบ วันหนึ่งอ่ะเขาก็ได้ สองพันสี่ร้อย บาท อ่ะเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่คูณ สามสิบ เดือนหนึ่งได้ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น บาทนะคะ เนี่ยแหละที่พี่หมีบอกว่าการที่เราจะลงสมุดให้มีรายได้ประจำอ่ะให้เป็น passive income อ่ะมันมีจริงนะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้ เป็นเรื่องที่ทำได้เลยแหละ เดี๋ยวมาดูเล่มอื่นกันนะคะ เล่มที่ไม่ใช่เล่มดังเนาะ เล่มบริษัทดัง ๆ แบบเนี้ย ไม่ดูก็ได้เพราะเขารวยอยู่แล้วล่ะ เอาเล่ม author ใหม่ๆอ่ะ author ที่ไม่ใช่คนดังอ่ะนะคะ เห็นไหมคะยังได้เดือนละตั้ง เจ็ดหมื่น กว่าเลยอ่ะพันห้าเนี่ย แล้วไม่มีทางเลยที่เขาจะทำเล่มเดียวเห็นไหมคะเนี่ยคือคำตอบที่ว่าคนใหม่อ่ะแทรกตลาดได้ไหมเนี่ยตัวอย่างเลยนะคะเนี่ยแล้วลองดูเล่มอื่นซิพี่หมีจะเอาเล่มที่ไม่ใช่คนดังนะคะอ่าอย่างเล่มเนี้ยดู ranking เขาก็ดีนะคะอันนี้ก็ขายได้ทุกวันนะวันละประมาณ สิบ เล่มได้อะถ้า ranking ขนาดเนี้ยเนี่ยดูสมุดเขามาเมื่อเดือนสิงหาเห็นไหมคะมาเมื่อเดือนสิงหาเนี่ยอ่านี่เขาก็เป็นคนใหม่เหมือนกัน ซึ่งก็แทรกตลาดได้อ่าคนนี้ก็น่าสนใจนะคะเนี่ย คนนี้ก็มาเมื่อเดือนสิงหาเหมือนกัน ขายได้หมื่นสามนี่ขายได้เดือนหนึ่งประมาณ สามสี่หมื่นบาทนะคะ เล่มเนี้ยพี่หมีเคยเอาไป search ละเนี่ยเป็นคำตอบที่ว่าคนใหม่แทรกตลาดได้ไหมนะคะ ตลาดเต็มหรือยังอ่ะดูอีกดูอีกอ่าเล่มนี้ก็ใหม่ อันนี้ก็เข้ามาเดือนสิงหาเหมือนกันเห็นไหมคะพี่หมีพยายามไม่เอาอะไรที่เป็นเทศกาลเนาะอ่าลองดูเล่มอื่นอีกซิไปหน้าสองเลย เนี่ยค่ะ ขนาดหน้าสองแล้วก็ยังขายกันได้อยู่เลยอะ่ะ อย่างเล่มเนี้ยก็ไม่ใช่เล่มคนดังนะคะ มาปลายเดือนสิงหาเหมือนกัน อันนี้ก็ขายได้ ranking สี่หมื่นหกพันเนี่ย ขายได้ทุกวันนะคะ วันละประมาณ ห้าหก เล่มแหละเนี่ย คนเนี้ยเพิ่งเข้ามาเมื่อตอนปลายสิงหา อันนี้เพิ่งจะกันยาต้นๆเองนะคะ อันนี้เป็นคำตอบนะคะที่ว่าตลาดเต็มหรือยัง เราเข้ามาแล้วเราจะขายได้เหรอหนังสมุดหนังสือเยอะแยะเนี่ยเป็นคำตอบได้อย่างดีเลยนะคะ อ่าอย่างเนี้ยค่ะ เล่มนี้ก็เหมือนกันนี่ใหม่กิ๊กเลยอะเนี่ยเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ย เข้ามาเมื่อ สามสิบ สิงหาเห็นไหมคะ คนใหม่ทั้งนั้นเลยค่ะ ที่เข้ามาแล้วขายได้ร่ำรวย เล่มเดียวได้หลาย ๆ หมื่นบาท แล้วถ้าทำไปเยอะ ๆ ล่ะคะ สะสมสมุดไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ย เงินเยอะขึ้นแน่นอนอันนี้พี่หมีการันตีเมื่อพี่หมีเคยทำมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็พอจะได้คำตอบแล้วเนาะว่าตลาดเต็มหรือยัง สมุดล้นตลาดแล้วมั้ง เราคนใหม่เข้ามาจะขายดีไหม คงได้คำตอบกันแล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้เคล็ดลับการทำสมุดลง Amazon KDP ให้ขายดีนะคะ ไม่ต้องลองผิดลองถูก พี่หมีมีคอร์ส Coloring Book Step by Step อยู่ค่ะ ตอนนี้คอร์สก็เสร็จพร้อม สี่สิบ บทเรียนแล้วนะคะ สี่สิบ บทเรียนตรงนี้นะคะ สามารถที่จะดูได้ง่าย ๆ เลยค่ะ แล้วพี่หมีอ่ะมีทีม support คอยช่วยเหลือเวลาเราติดปัญหาอะไรนะคะ ติดต่อง่ายสอบถามได้นะคะ ถ้าสนใจจะเรียนคอร์ส Coloring Book กับพี่หมีก็ติดต่อเข้ามาที่เพจได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ